มีบางช่วงของชีวิต ที่คุณไม่ได้ทำให้สิ่งใดเกิดขึ้นอีกต่อไป แต่สิ่งนั้นเริ่มเกิดขึ้นผ่านคุณ ไม่ใช่เพราะคุณพยายาม แต่เพราะพลังในใจของคุณนั้นนิ่งพอ จนจักรวาลเริ่มไว้วางใจให้คุณเป็นทางผ่านของมัน ทุกคำที่คุณพูด ทุกสิ่งที่คุณทำเริ่มมีน้ำหนักที่คุณไม่ได้ใส่ไว้เอง แต่มันบรรจุด้วยแรงสั่นสะเทือนเดียวกับพลังของโลก สิ่งที่เคยต้องใช้แรงผลัก กลับไหลเองอย่างเรียบง่าย ผู้คนเริ่มรับรู้พลังของคุณโดยไม่ต้องอธิบาย และสิ่งที่คุณสร้างเริ่มเติบโตด้วยชีวิตของมันเอง เพราะพลังที่บริสุทธิ์ที่สุดไม่ได้มาจากการควบคุมโลก แต่มาจากการที่โลกเลือกใช้คุณเพื่อขยับมัน ในจังหวะนี้ นักรบจะเริ่มเข้าใจว่าการสร้างที่แท้จริง ไม่ใช่การสั่งให้จักรวาลทำงาน แต่มันคือการนิ่งพอให้จักรวาลทำงานผ่านหัวใจและมือของคุณ สิ่งที่ออกจากคุณในวันนี้ อาจไม่ใช่ของคุณ แต่มันคือเสียงของโลกที่พูดผ่านคุณ การเคลื่อนไหวของฟ้าที่ไหลผ่านคุณ และการเยียวยาของพลังหมู่ที่เกิดขึ้น เพราะเป็นทางให้มันผ่าน นี่แหละ ช่วงเวลาที่นักรบไม่ต้องยกดาบ เพราะพลังที่ถืออยู่ในใจ ได้กลายเป็นดาบของจักรวาลเอง และเมื่อคุณยอมให้พลังนี้ไหลผ่านอย่างบริสุทธิ์ โดยไม่เร่ง ไม่บังคับ ไม่กลัวว่าจะหาย คุณจะเห็นว่าโลกเริ่มเปลี่ยน โดยไม่ต้องมีใครบังคับให้มันเปลี่ยนเลย เพราะเมื่อใจนิ่งพอ มือของคุณจะกลายเป็นมือของจักรวาล และสิ่งที่คุณสร้างจะกลายเป็นบทใหม่ของโลก มีบางช่วงของชีวิตที่คุณทำสิ่งเดิมที่เคยทำ แต่ผลลัพธ์นั้นกลับไม่เหมือนเดิม คุณพูดคำเดิม แต่คนฟังเข้าใจได้ลึกขึ้น คุณแตะมือใครบางคนเบาๆ แต่เขากลับรู้สึกเหมือนถูกเยียวยา คุณทำงานเล็กๆในมุมหนึ่งของโลก แต่กลับส่งผลให้อีกซีกโลกโดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากเทคนิคใหม่ แต่มันมาจากพลังภายในที่เปลี่ยนไป จากใจที่เคยเร่งและผลัก สู่ใจที่นิ่งและเปิด และเมื่อใจนิ่งพอ การกระทำของคุณจะเริ่มมีชีวิต เพราะมันไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยอัตตาอีกต่อไป แต่มันขับเคลื่อนด้วยพลังเดียวกับที่ขับเคลื่อนดวงดาว เมื่อคุณหยุดพยายามเป็นคนทำ คุณจะเริ่มรู้ว่าจักรวาลกำลังทำสิ่งหนึ่งผ่านคุณอยู่เสมอ ทุกครั้งที่คุณเคลื่อนไหวจากความสงบ ทุกคำที่ออกจากจิตที่ไม่เร่ง จะกลายเป็นสัญญาณของจักรวาลที่ส่งออกไปในโลก ผู้คนที่ได้ยินคุณอาจไม่เข้าใจทันที แต่พวกเขาจะรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งจริงอยู่ในนั้น และพลังนั้นจะเริ่มขยายต่อ ผ่านการกระทำของพวกเขาอีกทอดหนึ่ง นี่คือช่วงเวลาที่การกระทำของคุณไม่ใช่เพียงการทำงานของมนุษย์ แต่มันกลายเป็นการเคลื่อนไหวของสนามจักรวาล ไม่ว่าจะเป็นการพูด การเขียน การสอน การปลูกต้นไม้ การฟังใครด้วยใจจริง หรือแม้แต่การนิ่งอยู่เฉยๆ อย่างมีสติ ทั้งหมดนี้คือการที่จักรวาลกำลังสร้างบางสิ่งผ่านคุณอยู่ เพราะจักรวาลไม่ได้ต้องการมือที่แข็งแรงที่สุด แต่มันต้องการมือที่นิ่งพอที่จะบิดพลังที่แท้ และเมื่อคุณเริ่มเห็นว่าพลังในมือคุณไม่เหมือนเดิม นั่นไม่ใช่เพราะคุณเก่งขึ้น แต่เพราะคุณวางมากขึ้น จนพลังของจักรวาลไหลผ่านได้โดยไม่ถูกต้าน โลกเริ่มสร้างผ่านคุณ ไม่ใช่จากความพยายาม แต่มาจากความสอดคล้องอันบริสุทธิ์ ระหว่างใจของคุณกับแรงขับของจักรวาล และนั่นคือจุดที่การกระทำกลายเป็นช่องทางของการสร้าง โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของมันอีกต่อไป วันที่ 209 เมื่อจักรวาลเริ่มสร้างผ่านมือของคุณ เพราะเมื่อใจนิ่งพอ จักรวาลจะไม่เพียงตอบ แต่เริ่มทำงานผ่านคุณ เมื่อพลังเริ่มสอดคล้องกับจักรวาล สิ่งที่เคยเป็นเพียงความตั้งใจ จะเริ่มกลั่นตัวเป็นรูป ไม่ว่าจะเป็นเพียงคำพูดหนึ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งวง โปรเจกต์เล็กๆ ที่อยู่ดีๆ ก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายทิศ หรือแม้แต่ความเงียบที่คุณถือไว้ในใจ กลับกลายเป็นพลังที่ทำให้คนรอบข้างสงบลงโดยไม่รู้ตัว เพราะพลังที่แท้ไม่ได้ต้องการให้คุณผลัก แต่มันต้องการเพียงให้คุณนิ่งพอจนเริ่มก่อร่างขึ้นเอง ในจังหวะนี้โลกภายนอกจะเริ่มสะท้อนพลังภายในอย่างแม่นยำ สิ่งที่คุณสั่นจะเริ่มกลายเป็นเหตุการณ์ สิ่งที่คุณเชื่อจะเริ่มกลายเป็นโอกาส และสิ่งที่คุณเป็นจะเริ่มดึงดูดสิ่งที่มีความถี่เดียวกันเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติ มันไม่ใช่เรื่องของการดึงดูดอีกต่อไป แต่มันคือการปรากฏของพลัง เพราะทุกสิ่งที่อยู่ในสนามของคุณกำลังได้รับคำสั่งเดียวกันจากจักรวาล และพลังนั้นจะขยับเป็นรูปผ่านทุกสิ่งที่อยู่รอบคุณ ผ่านผู้คนที่ปรากฏ ผ่านคำพูดที่ส่งมา ผ่านประตูที่เปิดตรงจังหวะ ผ่านเหตุการณ์ที่เหมือนถูกเขียนไว้ก่อนแล้ว นักรบที่ตื่นรู้จะมองเห็นรูปเหล่านี้ด้วยความสงบ เขาจะไม่รีบตื่นเต้นหรือเรียกมันว่าปาฏิหาริย์แต่จะยิ้มบางๆด้วยความเข้าใจว่านี่คือผลของพลังที่เริ่มทำงานในสนามจริง เพราะเมื่อพลังกลั่นตัวเป็นรูป หมายความว่าจักรวาลเริ่มวางสิ่งนั้นไว้ในแผนของมันแล้ว สิ่งที่น่าทึ่งคือ รูปที่เกิดขึ้นเหล่านี้มักจะไม่ตรงตามภาพที่คุณเคยจินตนาการไว้ แต่มันกลับตรงกว่า ตรงกับสิ่งที่ลึกที่สุดในใจของคุณ แม้คุณเองจะไม่พูดออกมาเลย เพราะจักรวาลไม่ได้สร้างสิ่งที่คุณคิด แต่มันสร้างจากความถี่ของพลังที่คุณเป็นอยู่ รูปที่เกิดจากความนิ่งจะคงอยู่ รูปที่เกิดจากความเร่งจะสลาย เพราะจักรวาลสร้างจากสิ่งที่มั่นคงในจิต ไม่ใช่สิ่งที่ดังในความคิด และเมื่อคุณเริ่มเห็นรูปจริงของพลังที่ส่งออกไป อย่าเพิ่งถามว่ามันใช่หรือไม่ใช่สิ่งที่ฉันต้องการ แต่ให้ถามว่ารูปนี้สอดคล้องกับจังหวะของใจฉันไหม ถ้ามันนิ่งเหมือนใจคุณนั่นแหละใช่ ถ้ามันเร่งจนใจคุณสั่น พลังยังไม่ตรง นักรบผู้เดินร่วมกับจักรวาลจะเรียนรู้ที่จะมองรูปด้วยสายตาของความเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อถือครอง แต่เพื่อเคารพในกระบวนการของพลังที่เริ่มสร้างจริง เพราะเมื่อพลังถึงจุดสมดุล รูปจะไม่ต้องถูกสร้างจากความพยายาม แต่มันจะเกิดขึ้นจากความนิ่งที่สอดคล้องกับความจริงของจักรวาล มาดูเทคนิค 3 เทคนิคของนักรบ ทำโดยไม่ต้องเป็นผู้ทำ เทคนิคที่ 1 รู้จุดเริ่มทุกสิ่งไม่ได้เริ่มจากเรา ก่อนเริ่มทำสิ่งใดๆ ให้หยุดสักครู่ และระลึกว่า พลังที่กำลังจะใช้ไม่ได้มาจากฉัน แต่มาจากสนามรวมที่ฉันเป็นส่วนหนึ่ง นักรบจะไม่เริ่มด้วยความอยากพิสูจน์ แต่เริ่มด้วยการยอมให้พลังผ่าน เขารู้ว่าหน้าที่ของเขาไม่ใช่ผู้สร้าง แต่คือผู้เปิดทางให้การสร้างนั้นเกิดขึ้น วิธีการฝึก ก่อนเริ่มงานพูดในใจว่า ขอให้สิ่งที่ฉันกำลังทำสอดคล้องกับจังหวะของจักรวาล หายใจยาวหนึ่งรอบ แล้วรู้สึกว่าพลังในอกเริ่มนิ่ง จากนั้นจึงลงมือ ตัวอย่างก่อนเริ่มพูดในที่ประชุม หายใจเข้ายิ้มบางๆ แล้วคิดว่า ฉันไม่ต้องพูดเพื่อชนะใคร แค่พูดให้ความจริงได้ผ่านออกมา คุณจะเห็นว่าน้ำเสียงและพลังในห้องนั้นเปลี่ยนทันที เทคนิคที่ 2 ทำจากใจว่างไม่ใช่จากใจอยาก ระหว่างทำอย่าสังเกตแค่สิ่งที่เกิดขึ้นภายนอก แต่ให้ฟังเสียงในใจด้วยว่า ตอนนี้คุณนิ่งหรือเร่ง การทำจากใจอยากมักจะขาดความมั่นคง แต่หากทำจากใจว่างจะส่งพลังที่ต่อเนื่องและชัด นักรบที่แท้จะไม่พยายามคุมผล แเพราะเขารู้ว่าผลไม่ใช่หน้าที่ของเขา หน้าที่ของเขาคือรักษาความใสของใจระหว่างที่พลังผ่านเท่านั้น วิธีการฝึกระหว่างทำสิ่งใด ถ้าเริ่มรู้สึกเร่ง กลัว หรืออยากเห็นผลเร็ว ให้หยุดชั่วครู่แล้วถามตัวเองว่า ฉันกำลังส่งพลังหรือกำลังแย่งการสร้างจากจักรวาล เพียงคำถามนี้จะทำให้พลังนั้นกลับมานิ่งในทันที ตัวอย่าง ระหว่างเขียนงานสำคัญอยู่ดีๆ ใจเริ่มกลัวว่าจะไม่ทัน คุณวางปากกา หายใจลึกแล้วพูดในใจว่าจักรวาลทำงานในจังหวะของมัน ฉันแค่ขยับตาม เพียงเท่านี้สมาธิจะกลับมาเอง เทคนิคที่ 3 ส่งต่อโดยไม่ยึดเป็นของตัวเอง หลังจากทำเสร็จอย่าเพิ่งถือผลนั้นไว้แน่น เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นผ่านคุณไม่ใช่ของคุณ นักรบจะส่งต่อทุกสิ่งให้จักรวาลเหมือนวางของขวัญไว้บนโต๊ะกลาง ไม่ต้องติดว่าใครจะเห็นหรือจะตอบแทนอย่างไร เขารู้ว่าเมื่อพลังบริสุทธิ์ไหลผ่านแล้ว โลกจะจัดการต่อเองในเวลาที่เหมาะที่สุด วิธีการฝึก หลังจากทำสิ่งใดเสร็จ เช่น เขียนงาน พูดคุย สอน หรือช่วยใคร ให้หลับตาและพูดในใจว่า ขอให้สิ่งนี้เดินต่อด้วยจังหวะของจักรวาล แล้วปล่อยให้ความรู้สึกนิ่งไหลผ่านออกจากหัวใจ เหมือนลมหายใจ ตัวอย่าง คุณให้คำแนะนำกับเพื่อน แล้วเขายังไม่เข้าใจ อย่าผลัก อย่าพยายามอธิบายซ้ำ เพราะถ้อยคำของคุณได้ทำงานของมันแล้ว บางทีจักรวาลแค่ต้องการเวลาของอีกฝ่าย เพื่อให้พลังนั้นสุกงอมเอง เพราะการทำโดยไม่ต้องเป็นผู้ทำ คือภาวะที่คุณไม่ต้องยกพลังขึ้น แต่พลังกลับยกคุณขึ้นเองจากข้างใน เมื่อคุณอยู่ในภาวะนี้จักรวาลจะเริ่มใช้มือคุณ เขียนเส้นทางใหม่ให้โลก ไม่ใช่เพราะคุณต้องการสร้าง แต่เพราะพลังที่คุณเป็นพร้อมจะให้สิ่งนั้นเกิด สรุปกันอีกครั้งค่ะ เทคนิคที่ 1 รู้จุดเริ่ม ทุกสิ่งไม่ได้เริ่มจากเรา หยุดก่อนลงมือทำเพื่อระลึกว่าฉันไม่ใช่เจ้าของพลัง แต่เป็นทางผ่านของมัน เทคนิคที่ 2 ทำจากใจว่าง ไม่ใช่ใจอยาก ฟังเสียงในใจระหว่างทำ ถ้าเร่งหรือกลัว แปลว่าอัตตาเริ่มเข้ามาแทนพลัง เทคนิคที่ 3 ส่งต่อ โดยไม่ยึดเป็นของตัวเอง หลังทำเสร็จให้ส่งพลังนั้นกลับสู่จักรวาล ไม่ยึดว่าผลงานนั้นเป็นของฉัน เมื่อคุณไม่แทรกอัตตาเข้าไปในจังหวะของพลัง มือของคุณจะกลายเป็นมือของจักรวาล และทุกสิ่งที่ผ่านคุณก็จะกลายเป็นสิ่งที่โลกต้องการในเวลานั้นพอดี เมื่อคุณเริ่มเข้าใจศิลปะของการทำโดยไม่ต้องเป็นผู้ทำ คุณจะพบว่าแท้จริงแล้วไม่มีอะไรต้องเร่ง ไม่มีอะไรต้องจับ และไม่มีแม้แต่คำว่าเสร็จสิ้นอยู่ในเส้นทางของพลัง เพราะทุกสิ่งที่เกิดจากความนิ่ง จะยังคงเติบโตต่อ แม้คุณจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว บางครั้ง โลกจะขอให้คุณถอยหนึ่งก้าวไม่ใช่เพราะหมดบทบาท แต่เพราะพลังที่ผ่านคุณกำลังจะเริ่มเดินทางของมันเอง สิ่งที่คุณเคยใส่ใจจะเริ่มมีชีวิต สิ่งที่คุณเคยสร้างจะเริ่มสื่อสารกับโลกในแบบของมัน และสิ่งที่คุณเคยเป็นผู้ทำจะค่อยๆกลายเป็นผู้ดูแลจังหวะ เพราะพลังที่บริสุทธิ์ที่สุดไม่ได้จบลงตอนที่คุณทำสำเร็จ แต่มันเพิ่งเริ่มมีชีวิตตอนที่คุณยอมให้มันเดินต่อโดยไม่ต้องคุม นี่แหละ จังหวะที่จักรวาลเริ่มสร้างจริงๆ ผ่านทุกสิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยผ่านหัวใจคุณ และเมื่อคุณมองเห็นสิ่งเหล่านั้นเริ่มเติบโต อย่าเพิ่งรีบเข้าไปแตะ เพียงแค่มองอย่างสงบเหมือนดูต้นไม้ที่ผลิใบจากเมล็ดที่คุณเคยปลูกไว้ เพราะจากนี้ไป สิ่งที่คุณสร้างจะเริ่มมีชีวิตของมันเอง มีทางของมันเอง และมีพลังที่จะส่งต่อความจริงที่คุณเคยเป็น ให้โลกได้ฟังในแบบของมัน พบกันในวันที่ 210 เมื่อสิ่งที่คุณสร้างเริ่มมีชีวิตของมันเอง เพราะสิ่งที่เกิดจากพลังบริสุทธิ์ไม่ต้องคุมให้เดินต่อ แต่มันจะเติบโตด้วยจังหวะของจักรวาลเอง